มาคุยเรื่องของ Money Blueprint นะ เขาเรียกว่าพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวของเรามันถูกบันทึกมา อ่ะมันถูกบันทึกมานานมากนะ ไม่รู้ <laughs> มันนานกี่ปีแล้วนะเอาว่า เป็นในปีชาตินี้แล้วก่อนเนาะไม่พูดถึง ผ่านมาหลายๆชาติไม่รู้เราเกิดมาจุติมากี่รอบไม่รู้เนาะเอาว่าจุติในชาตินี้แล้วกันเนาะ มันถูกบันทึกด้วยจิตนะ สิ่งการที่เราเป็นทุกวันนี้ นะมันมีสิ่งที่องค์ประกอบอยู่4มิติ อย่างน้อยนะคนเราเกิดมามีอย่างน้อยมีอยู่4มิติมิติที่มองเห็นนะในกับติที่มองเห็นอันนี้บางท่านว่าเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องพลังงาน พลังงานนะฮะเพราะว่ามันเรื่องอยู่ เราอยู่ในภายใต้กฎจักรวาลหรือบนโลกเนี่ย สิ่งแรกสำคัญคือกฎอนุรักษ์พลังงาน สสารบนโลกนี้ แม้แต่พลังงาน ไม่มีการสูญหาย มันจะเปลี่ยนรูปตามสถานะต่างๆเนาะสำคัญเช่นเดียวกันมนุษย์เรา หรือแม้ต้นไม้ ผลไม้ต้นพืชผัก หรือแล้วแต่สัตว์ต่างๆที่อยู่บนโลกเนี่ย นะทุกคนอย่างน้อยมีอยู่4มิติด้วยกันเนาะที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้สำคัญมากนะที่เกิดขึ้นมามันมีผลกระทบว่า เอ๊ะทำไมคนเกิดมาบนโลกแล้วจุดออกมาแล้วบางท่านว่า เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้เห็นไหมคนมันแตกต่างตรงนี้เลย เลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะสำเร็จได้ มันต่างกันตรงนี้ ต่างที่ระบบความคิดเนาะจริงไหมจริงท่าน เพราะความคิดมันมาส่งถึงความรู้สึกความรู้สึกถึงการกระทำการกระทำส่งถึงผลลัพธ์ วันนี้จะอธิบายว่า เป็นที่เราเป็นทุกวันนี้ เป็นสิ่งที่เราเลือก <laughs> เราเลือกที่เราเป็นทุกวันนี้ นะทุกคนไม่มีใครปฏิเสธนะ ที่เราเป็นทุกวันนี้ เพราะเป็นสิ่งที่เราเลือก นะจริงนะ แต่สิ่งที่เราเลือกไม่ได้คือตอนที่เราเกิดนั่นแหละเรา ไปอยู่ในท้องใครไม่รู้เนาะใครคุณพ่อคุณแม่เราท่านไหนท่านเลือกได้ไหม ไม่มีใครเลือกได้นะไม่มีใครจะไปเลือก ที่จะเกิดได้บนโลกไม่มีใคร จริงไม่จริง แต่เมื่อไหร่เกิดแล้วทำไงล่ะ นะ แต่เราก็จะเลือกที่จะเป็นได้ สร้างได้สำเร็จได้ เราจะเป็นแบบไหนเรากำหนดเอง จริงไหม บางท่านหลายท่านอย่าง อาจารย์ผมเนี่ย เกิดในครอบครัวที่เป็นสลัม อากิดูเด็กสลัมนะครอบครัวที่ค่อนข้างจะลำบากนะ หาเช้ากินค่ำ แม่เนี่ยแต่ก็สำเร็จได้เพราะว่าไง เพราะเขาเลือกที่จะเป็นได้สำเร็จได้ ทั้งที่เขาเลือกเกิดไม่ได้แต่เขาสำเร็จเขาจะเป็นได้วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องคนเราที่เกิดมาทุกวันนี้อย่างน้อยมี4มิติด้วยกันเนาะ สิ่งที่ปรากฏทุกวันนี้บนโลกนี้ ที่เราเห็นทุกวันนี้ เกิดจากสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันเลยเกิดเป็น physical กายภาพที่เราเห็นทุกวันนี้ นะ มิติที่เรามองเห็นมีอะไรความคิด นะความคิดสำคัญเลย มิติแรกคือความคิด มิติที่สองคืออารมณ์ เกี่ยวความรู้สึก อารมณ์ มิติที่สอง มิติที่สามคือจิตใจความคิด อารมณ์ จิตใจสามอย่างสามมิติ ก่อขึ้นเป็น physical เป็นวัตถุที่เรามองเห็นทุกวันนี้ นะ สิ่งที่เกิดเป็นกายภาพทุกวันนี้ เราสามารถแก้ไขได้เปลี่ยนมันได้ เพราะ เราตั้งแต่เด็กจนโตมันเรียนตั้งแต่จบคุณพ่อแม่เลี้ยงดูเราเนาะใช่ เรียนตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมหาลัยจบมาทำงานแล้วเราก็เป็นทุกวันนี้ บางท่านก็อายุ20มั่งตอนนี้อาจจะ30 40 50 60จะ10มีมาฟังผมไหมวันนี้ข้างนอกมีไหม เห็นท่านเห็นอย่างสิ่งที่เราเกิดขึ้นมาวันนี้ผมจะพาท่านไปในเรื่องของการมาดูตัวเองเนาะวันนี้มาดูตัวเองก่อนนะ จะมาดูตัวเอง มาสำรวจมาเรียนรู้ตัวเองก่อน เอาจิต อาจจะฟุ้งไปข้างนอกเยอะแยะหมดแล้วเนาะเพราะคนอยากมีเป้าหมายความฝันเยอะแยะหมดเลย อยู่ในอากาศซึ่งเป็นนามธรรม วันนี้ผมจะพาท่านมาสู่ในโลกของปัจจุบัน ตัดทิ้งอดีตออกไป อนาคตเอาวางไว้ก่อน ปักธงไว้แล้วก็ดึงกลับมาอยู่ปัจจุบันวันนี้ ท่านมีเป้าหมายในอีก3 4 5 ปีข้างหน้า วางไว้ตรงนั้นมันเป็นนามธรรมจิตท่านจะฟุ้ง นะผมเคยสอนหลักการในการ reverse engineering คือ reverse engineering คือการดึงเอาเป้าหมายในอนาคตนะมันอยู่ในปัจจุบันเขาเรียกเป้าหมายรายวัน เนี่ยตรงนี้นะเพราะนั้นผมจะเอาทุกอย่างมาอยู่ปัจจุบันก่อนนะวันนี้เราจะมาสำรวจตัวเองก่อน ผมจะพาท่านมารู้จักตัวเองเรียนรู้ตัวเองให้ได้ก่อนเพราะว่า เนื้อหาต่อไปประมาณ7จากนี้ไปนะ ประมาณ7วัน ท่านจะอยู่กับผม ในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น อธิบายยากมากเลย จะมาสอนเรื่องนี้ผมยัง หนักใจนะว่าจะมีหลายท่านที่ จะมีความเข้าใจหรือว่ามีพื้นฐานอะไรมามั่ง ถ้าคนที่มีเคยเข้า ในสัมมนา นะฮะสัมมนา NLP จะสามารถเข้าใจได้เร็วหน่อยอาจจะมี อย่างน้อยมีพื้นฐาน ความเรื่องของเครื่อง NLP มาเพราะเนื้อหาวันนี้ของ ปรมาจารย์ท่านนี้คือ T. Harv Eker เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้แค่ Millionaire คือสมองเงินล้านเรา มันเกิดจาก รู้จักเลย ความคิดอารมณ์จิตใจสามอย่าง